วันนี้ปู่หนองหานนะคะ ท่านจะเมตตาให้ทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเป็นตัวไหนจะไปติดตามรับชมรับฟังจากปู่กันเลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ว่าพระคุณเจ้าว่าซั่น เป็นผู้ย่างไปเพิ่นเลยเลียนมาเพิ่นเลยกราบลงกราบลงเพิ่นเลยฟ้อน ล่างยาก็จะฟ้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ฟ้อนไปบาดเลยกรีดมือกินมือขึ้น3 นิ้ว สองข้าง
เจ้าค่ะ
สิเป็นหยังเอาปู่ถามพระก่อนอันนี้ของยาเนาะปู่จะบอกให้ฟัง
ค่ะ
เพิ่นกรีดด้วยมือ3 นิ้ว เพิ่นบ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้คันเฮ็ดจังซี่มันสิเป็น30แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นง้อม ที่ว่านิ้วมือนี่เพิ่นเอาจอดไว้ซี่เพิ่น ลงเบิดเด้ คือกันกับตัวนี้แหละสองข้าง เพิ่นยกขึ้นจังซี่
ค่ะ
เพิ่นละกราบแล้วเพิ่นก็ฟ้อนเพิ่นก็ยกขาขึ้นฟ้อน แล้วบัดนี้ตีวางไหนผู้ที่ถาม
หนูเห็น3 แล้วค่ะ
อย่าเฮ็ดเป็นจังซี่แหมมันบ่มันเจ็บเด้
จังไหนคะปู่
มันเป็นจังซี่ทั้งสองข้าง คันเฮ็ดจังซี่นี่ มันสิเป็นศูนย์นี่ นั่นล่ะ
6บ่ปู่
จะ มันก็นิ้วมือเนี่ยเป็นจังได๋ สองข้าง
2 3 3 3มาเจ้าค่ะ
มันก็ต้องสามเด้
3 2 3 3 3
นี่กับของปูมันไล่กัน
อ๋อ
ของปู
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแผ่นกระดาษเจ้าค่ะปู่
เอาเลย
เดี๋ยว ให้ปู่เน้นให้เนาะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเด้อ
ตัวนี้สองตัวนี้เลขบนนี่
เดี๋ยวซูม
อันนี้เป็น8แต่ว่าตัวนี้มันแดงส้มนี่บ่แดงอันนี้ปูบ่
อ่ะตัวใดเจ้าค่ะที่ปู่เน้นให้เจ้าค่ะ
นี่56อันนี้35นักเลยตัวนี้
35บนหรือล่างเนาะเจ้าค่ะปู่
ล่าง อันนี้บนคู่เดียวนี่3ตัว แต่ว่าตัวท้ายแดง
แล้ว33กับ34นี่กันไว้บ่ปู่หรือจังใดคะ
ตัวกัน
ตัวกันบ่คะ865นี่บนบ่คะปู่
<coughs> บน3ตัวอันนี้ล่างปูเน้นเลย
โอ้เจ้าค่ะ เอาให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเอาเนาะเจ้าค่ะปู่ ให้เป็นแนวทางนะคะ งวด17กุมภาพันธ์65นะคะ ปู่
เพราะกัน เนี่ยน่ะปูเน้นให้เลยนี่2 คูณ ตัวนี้ตกกันก็ชื่อดำอันนี้เลขยา แต่ปูท่านปูที่ถามเพิ่นจีบมือยังสี่สองข้างของยา
อ๋อค่ะ เอาท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ปู่เดี๋ยวให้ปู่เมตตาให้พร ช่อง FC ช่องมะลิ CHANNEL ให้มีโชคมีลาภนะเจ้าค่ะ
สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อโชคลำไปเรื่อยสู้ๆทุกคนเด้อ ถึงสิก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็เป็นเงินเป็นทองเป็นคำคือกัน แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันเนาะ
เจ้าค่ะ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่เหมือนคนยืน ให้ลำไปเรื่อยสู้ๆทุกคนเนาะสาธุอยู่ดีมีแห้ง
สาธุขอบคุณ
นั่นแหละเพิ่นว่าสิได้กลับมาหมายความว่าเลขนี่เขาอยู่
เจ้าค่ะ